ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ <laughs> นี่มาอยู่ พี่เสืออีกแล้วนะท่านผู้ชมนะไอเสืออ้วนอีกเช่นเคย วันนี้แวะมาสักหน่อยมีทุนมาน้อยๆคิดถึงพี่เสือ มาช่วงนี้มาบ่อยนิดนึง คิดถึงบ่อยนะวันนี้เรามากับทุนนิดเดียวนะผู้ชม90 บาทมาดูดิว่า เราจะปังหรือจะพังหรือจะอะไรยังไงก็ อยู่กับพี่เสือกันเลยนะผู้ชม ป้าบ ป้าบไป ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยอุ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชมอุ้ยเข้าเร็วจังวะ มันตัดเทศ10 รอบเองท่านผู้ชมมาแล้ว มาแล้วคูณ10มาแล้วหนึ่งทีปึ๊บเรียบร้อยมาเปิดฉากได้สวยโอ้ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะ บิ๊กวินมาเลยฮะมา30 บาท ถือว่าต้อนรับอย่างอบอุ่นเปิดฉากได้สวย มา ไปกันต่อนะฮะ พี่เสือกลัวเราไม่มีทุน <laughs> ให้มาแล้วจะแดกคือหรือเปล่าเนี่ย ไปนะฮะ กับ bet 2 บาท
Nice.
เมื่อกี้มัน big win แล้วเราก็ขึ้น bet เลยนะ เราจะขึ้น bet
Nice.
ตาม big win นะผู้ชม แต่ big win มาคือเราจะเพิ่ม bet เลย เดี๋ยวเรียนจะปังหรือจะพัง ป๊าบไอ้โอ้โหไว ตื้อ ทำหน้าโมโยอีกแล้ว <laughs> เกินปุยมุ้ย <laughs> มา โอ้โหไม่จ่ายนะฮะโอ้ยพี่เสือเอ้ย จังนี้ก็ข่อยจังเซ่ อุ้ยมาแล้วอุ้ยมาอุ้ยตัวแพงนะตัวนี้ตัวแพงตัวแพงตัวแพง อุ้ยอุ้ยซองแดงซองแดงเอ้ยซองแดงได้การ เอ้ยต้องโดนขอยได้ขอยโดนเรียบร้อย โดนแล้ว16คูณ10ได้การนะพี่ท่านผู้ชมเอ้ย ขอยได้ขอยโดนมา เฮ้ยปังปังว่ะวันนี้พี่เสือปังปังว่ะ เข้าเร็วไปหน่อยจุกกู้ มา โอ้โหพี่เสือมาเร็วว่ะวันนี้ น่ารักจังโว้ยมาเราก็จะมาเพิ่มเบ็ดกันเลยนะท่านผู้ชม เกือบแล้วพี่เสือ พี่เสือมาเร็ว ไปกันต่อเนี่ย สงสัยวันนี้ซองในมือหนัก ไม่ปล่อย <laughs> กว่าจะปล่อยนะ กูก็โดนไปหลายแถบเหมือนกัน <laughs> มาพี่เสืออุ้ยสวย
Nice.
โอ้วันนี้เข้าเร็วว่ะต้อนรับแบบอบอุ่นมาก แต่ไม่รู้ว่าเข้าเร็วแบบนี้แป๊บเดียวจะหายเลยหรือเปล่า <laughs> แล้วก็เริ่มหายเริ่มหดไปแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเริ่มไม่จ่ายแล้วฮะ อ้าว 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 อ้าวโอ้โหเอ้ยมา big win อีกหนึ่งรอบฮะ นี่มัน big win เล็กแล้วท่านผู้ชม ไม่ขอเพิ่ม bet กันแล้วกันเอา big win ใหญ่ๆ อันที่มันเป็นโบนัสดีกว่านะ ที่เป็นคูณ10อ่ะจะได้ปังๆเอ้ยมา เมื่อกี้ big win เล็กว่ะ ต้อง ไอ้ถ้วยทองนี่จะ6ถ้วยไปเลย7ถ้วย9ถ้วยอาจจะได้เต็มกระดานไปเลย แล้วกูก็จะได้พอ <laughs> โอ้ย จ่าย big win มารอบเดียวแล้วที่เหลือก็ไม่จ่ายกูเลย กูแล้วเหลือจะเชื่อเลยฮะ โอ้มึงนี่นะ เสียวัน มาสู้กับดวงข้าหน่อยมา ปาบ
Nice.
ดวงเจ้ากับดวงข้า มาเลย แต่ก็มันนี่พี่น้องกดเอานี่มันค่ะ ป้าบสวย เห็นไหม อย่าให้ได้กดเองบอกแล้วไงเห็นไหมเริ่มจ่ายแล้วโอ้ นั่นไงมาอีกหนึ่งดอกเปี้ยงให้ สวยๆ เก็บไว้ไปก่อน เก็บไว้ไปก่อน <laughs> อย่าเก็บนานนะเดี๋ยวหมดก่อน ป้าบก็ให้ ป้าบก็ให้เก็บไว้ไปก่อนเอ้ยซีเรียส มา อย่าซีมันอย่าซีฮะโอ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยตัวแพงตัวนี้ตัวแพง เฮ้ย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 ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดน มาอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้ยขอให้ได้ขอให้โดนช่องสุดท้าย โอ้โห ดูท่านผู้ชมดูมันจ่ายโอ้โห45โอ้ยถ้าเต็มเท่าไหร่วะกูไม่รู้ แต่คงจะได้พอเลยแหละกับคูณ10คิวโอ้แม่งโคตรเสียดายเลยว่ะ ขอกำไรไม่มากนะ แค่อย่าขาดทุนก็พอ <laughs> ไม่แนะนำให้ทำตามท่านผู้ชมนะแต่ถ้าท่านใดสนใจก็เหมือนเดิมฮะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะแต่ก็ลองไปเล่นดู <laughs> ปาบก็ให้ ไปเก็บไว้ไปก่อน
Nice.
โอ้เสียดายโอ้โห วางไว้เป็นแถว แล้วก็เริ่มหดหาย หดหาย เล่นกูแล้ว ป้าเพิ่งเก็บไว้ไปก่อน
Yeah.
คิดในแง่ดีไว้ <laughs> หลอกตัวเอง อุ้ยมาอีกแล้วประทัดมาได้การประทัดมาโอ้โหวันนี้เข้าบ่อยจังวะ เอ็ดโคกโอ้โหมาขอยได้ขอยโดนประทัดลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกพ่ออีกช่องเดียวลูกพ่อ ป้าไว้เรียบร้อยฮะเอ้ยมาอีกฮะ big win มาแล้ว big win มาแล้ว มา150กับ super mega เอ้ยได้การได้การ ได้การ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  มากันเลยฮะ เราก็จะมาเพิ่ม bet กัน โอ้ยโอ้ยมือลั่นมือลั่น
Nice.
เพิ่ม bet ก่อน มา30รอบหน่อย เริ่มเมื่อยมือแล้ว แต่ผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมพอนะท่านผู้ชมนะโอ้โหนี่เราก็ได้กำไรมาตั้ง300นะท่านผู้ชม ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมพอนะแต่ผมขอไปต่อยสัก30หมุนนี่ก่อน ดูดิมันจะปังหรือจะพังหรือจะอะไรยังไง เพราะผมว่ามันยังคาใจอยู่แต่สำหรับผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมพอนะ ว่าได้กำไรตั้ง300โอ้โหทุนแค่90 บาท
Nice.
ไปฮะไปลุ้นกันต่ออีกสักหน่อย
Yeah.
ป้าบขอให้ ป้าบขอให้ ป้าบขอให้เก็บไว้ไปก่อนคิดในแง่ดีไว้
Nice.
<laughs> มา มาไม่มาป่ะ มันไม่มา มันไม่มา <laughs> เรียกยังไงก็ไม่ยอมมาดื้อรั้นจริงๆ โอ้โหเรื่องไม่จ่ายกูแล้ว โอ้โน กูเลยเหลือจะเชื่อเลย โอ้ไม่จ่ายเลยฮะ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเพิ่งมาจ่ายกู
Nice.
ไม่คุ้มกับที่กูหายไปเลยเมื่อกี้
Yeah.
โอ้โห ลดรัวๆเลยฮะ มา เริ่มโมโหละ กดเองกันเลยทีเดียวเชียวแหละ มา วัดกันเลยไอ้เสือ หมดก็คือหมดอะ
Nice.
แต่ถ้าได้ก็ขอให้มีกำไร ไป ลองเหรอเสือทำให้หัวร้อนแล้วลองเหรอมา มึงนะมึง เอ้ยเก็บไว้ไม่ก่อน
Nice.
เดี๋ยว ตบให้แว่นร่วงเลย <laughs> แว่นร่วงหรือเปล่า ตอนนี้กูว่ากูเนี่ยร่วงทั้งหัวเลยเฮียเอ้ยมันไม่จ่ายกูเนี่ย จ่ายกูหน่อยเว้ย กูเล่นมันไม่เท่ากับมันเล่นกูนะ <laughs> ถ้ามันเล่นผมกลับเนี่ย จะหาบายบอด ผมเล่นมันนะไม่เท่าไหร่นะ โอ้ยถ้วยทองจะถึงอยู่แล้วก็ไม่ลงมาให้สุดเลย ตอนนี้ก็คือแบบกินเวลาเลยฮะไม่แตกไม่จ่ายฮะ <laughs> โอ้โห ไม่ชอบกินเวลาชอบกินเงินนะไอเสือว่ะ กูแล้วเหลือจะเชื่อเลยฮะโอ้ยจะใช่ไหม โป้งให้ เก็บไว้ไปก่อนคิดยังไงดีไว้ แต่ตอนนี้เก็บไปเก็บมากูหมดก่อนเฮ้ยมาเร็วมาเร็วเอ้ยมาสองแดงได้สองแดงได้ ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดน ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูมาลองกับพี่เหรอมาขอให้ได้ขอให้โดนโดนมาเรียบร้อยฮะ40 คูณ 10 400เรียบร้อยฮะ โอ้ กว่าจะมา รอตั้งนาน ต้องอย่างนี้สิวะ โอ้โห ใครไม่พอก็ไปเล่นเองซะนะท่านผู้ชม ก็คือว่าเรามีกำไรแล้วตอนนี้คือแบบ ถึงเป้าแล้วนะ กูไม่ได้วางเป้าไว้หรอกแต่มันต้องสมควรต้องพอท่านผู้ชมแต่ถ้าเราไปต่อนี่ เจ๊ง โอ้ย400ถือว่ามันจะจ่ายเราต่อไปนี่จะแดกเราแน่ๆเลย เกือบไม่รอดเหมือนกันนะท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ยเหลือจะเชียร์แห้งครับเดี๋ยวตัดเตะก่อน โอ้ย เนี่ย เอาแน่
Nice.
โอ้ยเนาะ แน่โอ้ยตายแหละกูจะตัดเศษโอ้ยเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ